เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับลูกคุงนะครับกับรายการลูกคาดเกมเมอร์นะครับและเกมที่กำลังรับชมในตอนนี้นี่ก็คือ <laughs> Black and White Pokemon Black and White <laughs> ไม่ใช่ นี่คือเกม Black and White Waffle ของจากทิวลี่ทวินนี่ก็ไม่ใช่อีกแล้วครับโอเคนี่คือเกมอะไรวะ Black and White เดี๋ยวดูตัวละครนะ <laughs> แบบกางแขนแล้วแบบ <coughs> เดี๋ยวขอตัวไป กางแขนแล้วแบบขาเนี่ยกว้างอย่างกับโอ้ยเดี๋ยวเกมมันเสียงตัดไม้ <laughs> สนุกอะกูโอเคครับเราจะมาแบบคอยเก็บใช่ไหม What เดี๋ยวสกอร์มัน <laughs> -1ด้วยนะอ๋อต้องให้ผ่านใช่ไหมถ้าถูกตัวนี้เราจะตายโอเคก็ไม่เดี๋ยวก็จะไม่ยากครับก็แค่จะดีคนเสียนมันอย่างนี้ละโอ้ยโอ้โหตกใจเดี๋ยวตั้งสติก่อนตัดแบบอุ๊ย <laughs> บอกว่าตั้งสตินะเมื่อกี้ไปแล้วโอ้ยจุดจุดโอ้ยผ่านได้ไงวะตรงนี้ทำไมมันไวจังวะเดี๋ยวนะไม่ยากผ่านมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวสังเกตทุกตัวแล้วแบบตามันแบบ <laughs> มองข้างล่างกันมองดูอะไรกันเดี๋ยวแล้วดูปากแล้วตัวนะแบบ <laughs> ก็พูดไปเรื่อยโอเคผมก็พูดไปเรื่อยโอ้อะไรนะเฮ้ยโอ้ผ่านโอ้โอ้ไปครับแล้วแบบสกอร์แบบ-3เลย โอเคเดี๋ยวเสียงเพลงแบบนี่ครับ Black and White Walker version 1.1 โอเคมี Stage 1ต้องมี Stage 2 มี Tutorial แล้วก็ Last Score <laughs> นี่สเต็กทูเบื่อโอ้แบบ ทุกตัวก็ยังเหมือนเดิมครับมองอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย โอ้มาหาถึงนี่เลย อยากให้พี่ชนะเร็วใช่ไหมน้องไปครับ ไปแล้วครับ ตรงนี้ครับ เสียงมากครับ เดี๋ยวครับตัวไอตัวดำเดี๋ยวไอตัวดำเฮ้ยเดี๋ยวช้าก่อนเฮ้ย โอ้เหมือนจะว่าด่านสองมันเอ้ยจะโอ้ยตัวดำแบบเลี้ยวแบบโอ้ยโอ้จะโอ้ยไอ เฮียนี่เดี๋ยวไปไหนละตัวนี้ไหม แบบหน้ามันเหมือนกันทุกตัว <laughs> โอเคเอาไหมเอาไหม เดี๋ยว เสียงมันก็ เหมือนเดิมไปเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยจะไอ้ดำนี่อีกแล้ว ไม่รู้ว่าโอ้ยไอ้ อะไรวะ ไอ้ขาว มันออกเทาๆนะ หู โอ้ยเดี๋ยวไอ้ดำไอ้ดำอย่าไอ้ดำ เอ้ยไอ้ขาวไอ้ดำ โอ้ย รุมกันใช่ไหม เดี๋ยวมาแบบนี้เดี๋ยวจะเจอพี่รุม เดี๋ยวจะเจอ โอ้ยจะโอ้ โอ้ ปะไหนวะ ว้าวตบมือตัว เย่ตบมือ เย่ผ่านไหนวะ โอเคครับ เกมนี้ก็เป็นเดี๋ยว โอเคครับเกมนี้ก็เป็นเกมของ Drosz Studio นะครับผมก็เป็นหนึ่งในทีมงานของ Drosz Studio โอเคเยอะๆ <laughs> ผมก็เป็นหนึ่งในทีมงานของเดี๋ยว ครับผมก็เป็นทีมงานแหละครับ หนึ่งใน5คนนะครับก็ขอฝากค่ายของพวกเราด้วยนะครับเราจะสร้างเกมแบบเกียวๆ <laughs> เกมแบบปัญญาอ่อนแบบนี้มาอีกไม่ใช่นะครับผมก็ทางเราก็มีเกมแบบเยอะแยะมากมายโอเคแต่แม่งสร้างมาเกมเดียว <laughs> โอเคครับผมก็ไม่พูดอะไรมากครับก็เข้าไปกด ไลค์เพจผมเอ้ยไม่ใช่ค่ายของผมด้วยนะครับชื่อว่า Drosz Studio นะครับ แต่เหมือนว่าเพจจะแบบปิดกั้นแบบส่วนตัวอยู่ <laughs> กดเลยได้ไงวะแล้วก็แบบ คลิปนี้ชมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโอด้วยนะครับแล้วก็มันจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับเดี๋ยว